ันนี้จะเป็นของเอื้อยเขาเนาะอย่ที่มันโคตรงามเลยหักับขท้าสบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายเนาะตอนนี้เขากำลังอยู่บนห่มเนาะพี่น้องมื่อกี้มาสิไปเอานะได้เอาแหน่เนาะเอาแหน่อยู่บนเ้าเห็นมือนั่นผิดแหละก่อนเขาไปหาหน้าไม้กับเอื้อยทั้งมือนนัเนาะมากับเอื้อยมันอีกอะหาอย่างกับได้มื่อกี้สิไปเอายแน่จังหวัด ฝนตกมือนั้นจะว่านำสูบไปกับรถจักรในห้อกับรถหู้กันพอเขาเลยขึ้นไปโดนเลยดิย่างมากก็ได้ครึ่งหนึ่งเลยนั่งเสมอยก่อนเนาะเอื้อยพันย่างกอดเลยนี่ยนั่งเสมบงปูดทับซานี่แหละแดดแค่แต่เขามาหนังอันนี้มันลมเนี่ยเลยเสมางได้หนึ่งเขาจึงย่างน้ำรังพ้นเนาะอุปกรณ์เท่าไหร่นี่ถึงน้ำเนี่ยเนาะถึงแนวสืบดักเอาแน่เนี่ยเด็กระถางเอาละลายมาเอาห่านเป็ดนะเสียมเนี่ยเนาะมือถือได้สอดน้ำใหม้หนาึ่งเลย ตอนนี้ก็สองโมงเลยเนาะกล้วยแบบกล้วยมันกัดสิขึ้นมาโฮมแถวนี้แหละเพราะว่าคันว่าช่วงเหมือนเช้าๆนะครับคุณไม่โฮมอยู่ทั้งพุ่มแถวบึงพุ่ะแถวไก่น้ำช่วงไกลแรงๆมาแล้วก็มันจะขึ้นมาทางนี้เไงวะกล้วยสิโตเป็นมาตะโฮมอยู่บนนี้มันกัมาแถวบนอันมันโฮมเหมือนเ่นใช่ไหมกล้วยเราก็อยู่พุ่งเลยเสียสิบัวเจาะน้ำใหม่ขาเขายิ่ ขนาดเลย มาฮอตเลยทุกคนเสาะซีแล้วี่มารอบนี้เขาหาแต่แถวนี้ไปเนาะมันก็เลยชุ่มๆในแถวนี้มาหาตะบนนี้ไปเนาะยังได้บอกรู้เจ้าก็มาหาเนาะนี่เห็นบอกขาเจ้าเสาะครูขึ้นก้อนไมอใหญ่ขนวัด แต่ใกลๆห้องเนาะผู้ชอบเฮาสิไปกินอยู่บ่เฮยนี่นี้น้ํากระช่วงนี้ยังบ่หลายดอกเพราะว่าฝนตกบ่สม่ําเสมอปานใด๋ก็หลน่อยนึงพอได้ให้ง่วยคุยกินพออยู่บ่ดมา นไโตดบนใหญ่เนะทุกคน <c oughs> พอด้ต้มจำเจลดิสำนี้พอดีกินแ่บมาตดสำนี่ทีไปกอ,นนปกอใหม่เนะสับกอน,นี้แล้วดี <c oughs> พอได้ป้าทุกคน,น <c oughs> ตดเรื่องตั้งสงอกนะ <c oughs> เห็นเปล่

โอ้ยเติบเลยสั่งนะูปลาดฮะโอ้ยกินแซศษทำไมโอ้ยนี่ควัดไปซี่เลยพี่น้องนี่นะเราได้ทั้งแนงพร้อมเลยนี่ได้เติบเลยแล้วนี่สมุนทั้งกระครางอีกๆอย่างนี้เขาสอดน้ำม้ก่อนเัาจึงไปเอาแนว ทุกคนเห็นบอกบนได้มันชุ่มลายๆมันออกลายเลย้เห็หนเนมันกำลังออกโตด,ดมาน,นี่มันกำลังปุ่งนี่ริบเข้าไปในในเนาะมันชุ่มได้นี่ เดิว้าดูนี่จีมาลนเลยมาห้ดูบนด้มันชุ่มแห้งแล้วมันออกดูเลยอื้ออกขาวๆเลย ไปเบิ่งกดูขังมิอจอาคนบริมาเชาะมันแถวนี้มันเลยออกลาย cao chuột đây. hàng con. tốt đây. đợt này kiểng đợt kiểng đợt này. đợt vào đây tốt. นี่ทุกคนมาหอดแล้วปลามามื่อนี่บุหรายเนาะเพราะว่าสงสัยจะเป็นมือวันชินนะมามื่อนะ่ะเต็มไปเลยแถวนี้ฮะบุหรายมาเลยเดี๋ยวเอาก่อนเนาะเลยเป็นหานไม่อยู่ตั้งใจชิมเอาค่ะค่ะคนเด้อมามื่อนี่เปินบุหรายบุงามมามื่อนี่ขึ้นมามื่อนะั้น Màu ngang ngàm ngủ rồi đấy chị lưng chôm mùa ngang. Maman chôm Sào ngang ngàm Màu Maman ngang ngang. Hm, nghe. Maman ngang ngang ngang. Maman ngang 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 โบไดนะ้เนาะทุกคน <g ül> มามื่อนาะว่าตัวแน่แน่เนออนะาะเาๆเนาะงามก็งามมาเหมือนดบ่งามเนา,านะเดี๋ยวเาเปลี่ยนบอลเอาเนะายนะายนะังค้อน้ำไม้ไปบอลนั่นอีกเนาะไปเบิ่งแน่บอลนะ,ะมามือนะ่องามอริมามื่อนี่สงสัยเป็นเมือ่อซินทุกคนเลยโบงาจมจมพร้พอมแน่กบลาอีกนะ เดี๋ยวเขาอ่นไปเอาแน่ในหันเนาะไปเอาแน่ไปเบิ่งในแน่ในหันแล้วบนห้อเห็นนะบนห้อเห็นตอนบางเขาหาน้ำไม้บางได้นี่แหละถ้าว่ามันบุได้นะฮะมันก็ซื้อเมือเนาะได้บุได้ก็สะเอาจากน่อยหนึ่งนะมันนี่นะเพราะว่าตั้งใจมาเอาเลยเลยเมื่อให้เป็ดลองกินลองเบิ่งเนาะถ้ามันสิกินมาเอาแล้วพี่น้องบนห้อเห็นมื่อเขาเอาบุได้เนาะเพราะว่ามันบวงามนะ วันนี้ใข่คแน่แต่กระบองามไปไดบป้บ่นไม่ยั่ไข่กาบนนั้นบางกลองที่ที่อห้ากมันจะดำดำมือชินมันนี้มันเริ่มหมงามต้องามือน่ะคา,มามล,ลิหาม,ามือน่ะบ่นมือชินแต่จักแน่แบบใดแบบห้ากมันเงาหากม,มันดำ มาเมือนโคตรงามเลยหัหกกระเขาเฮ้ยหากมันดำนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นของเอื้อยเขาเนาะน,นี่จะเป็นพักแวนเนี่ยเพราะว่าพักแวนกันบบองามอะไดรก็เลยเก็บเอาหน่อยหนึ่งเนาะเราเก็บเอาหน่อยหนึ่งน,นี่ตัวใหญ่เลยเมนี่ที่ ือว pues. mm ่าได้ลายนํานได้ลายกว่าหมือของมันนี่ดูผมมือนี่ของเฮาอ่ะนี่อันนี้เขาของเฮาเอ๋หาเองเนาะแนวแนวโบราณนอนเป็นแนวเหมือนศิลปนะทุกคนตัวน้อยตัวใหญ่เนาะนี่แต่บุษมิชเขาเอื้อยไปแลอวมีตัวนุงามเลยใส่ไว้มามืัอนี้ตั้งใจอาหาอย่างหนึ่งเนาะมาเอาอย่างหนึ่งแต่ได้อย่างหนึ่งลายกุ้ง อย่างที่ได้ลายก็คือน้ำไม้เนาะได้ลายมาหนิมามาหนีิอย่างที่บบได้ที่เขาตั้งใจมาหานี่คือว่าบบได้ลายเนาะแล้วก็บรปีต้รราเอาอีกแน่น,นั่นเองเนาะป้าแต่ว่าแบกซีคอนมาหนิกระตะกระถางนี่ว่าสิมาเอาคักๆว่ามาพลาดคลาดบบได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเงินสินนะทุกคนถ้ามากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฮนด้งเนาะทุกคนไว้พอกันคลิปหนา้าทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามเลยครับชมเนาะบ๊ายบาย